สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ มีตัวอย่างเคสมาพูดคุยกันนะคะ บอกว่าเป็นเด็กคนนึงกำลังอยู่ในวัยเรียนเหมือนกันเนาะ มีปัญหาว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ด้วยความตั้งใจเป็นห่วงลูกก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมให้ลูกแน่นไปหมดเลย ให้เรียนนู่นเรียนนี่เรียนทุกอย่างเรียนพิเศษใช่ไหมคะ จนเด็กเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตเป็น free play หรือว่ามีเวลาส่วนตัวเขาเรียกว่าเป็น Overscheduled child หรือว่า hurry child เด็กที่ถูกเร่ง hurry child syndrome เป็นกลุ่มอาการเลยนะคะ นะเด็กที่ถูกเร่งหรือว่าเด็กที่มีตารางแน่นเอียดมีคำภาษาอังกฤษว่า Overscheduled child นะ syndrome ทีนี้ก็ พออยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณแม่จะถามในใจว่าก็ต้องสร้างอนาคตไงใช่ไหม ต้องสร้างเด็กเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่มันอาจจะต้องมีการแข่งขันให้ทุกอย่างตื่นเช้ามามีคนอาบน้ำป้อนข้าวหวีผมให้แต่ลูกต้องไปเรียนนะเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่นแต่พอไปอยู่กับญาติหรือไปอยู่กับคุณน้าซึ่งไม่ได้บังคับอะไรเขามากเขากลับมีความสบายใจแต่เวลาพ่อแม่พูดอะไรเขาก็จะต่อต้านค่ะ อันนี้ก็ทำให้เป็นความทุกข์กันเนาะทั้งฝ่ายลูกแล้วก็ฝ่ายพ่อแม่ทั้งที่เชื่อว่าพ่อแม่เองก็มีเจตนาที่ดีค่ะคราวนี้เรามาคุยกันในเชิงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายของการศึกษาที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรหรือ goal of education คืออะไร หมอชอบคำนี้นะคะที่เขาเรียกว่าเป็น transformative learning transformative learning ก็คือการ จะภาษาไทยก็คือเหมือนมีการที่ว่า พลิกโฉมอะค่ะเราเปลี่ยนคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนการแพทย์เนี้ย เราสอนนักเรียนแพทย์เนี่ยจากเด็กเพิ่งจะพ้นวัยรุ่นมาสักคนหนึ่งอะถ้าเกิดเข้าเรียนตอน 18-19 ยังเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะให้เขา transform เขาจากดักแด้ให้กลายเป็นผีเสื้อที่จะโบกบินไปอย่างสวยงามนะมีความเป็นอิสระแล้วก็มีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไป อันนี้เนี่ยก็คือเป็นการ transformative learning อันนั้นเนี่ยจะมีคุณสมบัติแบบนี้นะคะ การเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างลึกซึ้ง ผ่านประสบการณ์ตรงที่สร้าง จิตสำนึกใหม่มีการเปลี่ยนแปลงโลกทัศน์หรือมุมมองนะคะก่อให้เกิดความเข้าใจในตนเองเข้าใจโลกเข้าใจความสัมพันธ์ในสังคมมีความตื่นรู้มีความสมดุลในชีวิตมีทักษะในการค้นคว้าวิเคราะห์สังเคราะห์สะท้อนย้อนคิดนะคะ หรือว่าการเรียนรู้ด้วยใจอย่างใคร่ครวญนั่นเองนะคะมีการ reflection ก็คือสะท้อนย้อนคิดมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและสามารถที่จะสร้างทีม สุขภาวะนะเพื่อสังคมที่เป็นธรรมและสันติสุข นี่ดูแบบดีไหมดูดีมากเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คิดว่ากระบวนการที่คุณพ่อคุณแม่ยัดเยียดเนาะอัดทุกๆอย่างเข้าไปเนี่ย เด็กจะเกิดการเรียนรู้แบบนี้ไหมคะ transform จาก ดักแด้เป็นผีเสื้อ ที่โบยบินไป ช่วยผสมเกสรดอกไม้สร้างโลกที่สวยงามขึ้น มันจะเกิดขึ้นไหมคะ คงไม่เกิดขึ้นถ้าเด็กรู้สึกว่าคนที่น่าจะเป็นคนที่รักและเข้าใจรู้จักเขามากที่สุดเนี่ย จะให้ความรักเขาไม่ได้อย่างมีคือความรักที่เขาได้มันเป็นความรักที่มีเงื่อนไขทั้งนั้นเลยเงี้ย ถ้าเขารู้สึกว่าเขา ไม่ได้รับการเติมเต็มจากตรงนั้นนะเขาก็คงจะแบ่งปันให้ใครไม่ได้ ที่จะทำยังไงคะ ที่จะนำไปสู่ transformative learning ตรงนี้ คุณพ่อแม่ต้องมาเข้าใจหลักการของปัจจุบันใช่ไหมว่าในยุค 21st century เนี่ย พลเมืองโลกในยุคนี้เนี่ย ก็จะต้องมีลักษณะทักษะที่มันต่างไปจากเดิมค่ะ มันไม่ใช่ทักษะเรื่องของวิชาการหรือว่าทักษะเรื่องของดนตรีกีฬาอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติความสามารถ อันนั้นก็คือเขาเรียกว่าเป็น domain knowledge หรือว่าศาสตร์ใช่ไหมคะ ศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยเป็นหมอเป็นวิศวะคุณต้องมีความรู้ซึ่งพ่อแม่เชื่อว่าพ่อแม่อยากให้ลูกเรียนเก่งมีศาสตร์นั้น แต่ อย่างที่เคยคุยให้ฟังว่า อันนี้ทำให้เราสอบผ่านทำให้เรา เอ็นติด หรือว่าเราเรียนจบ แต่เราจะประสบความสำเร็จหรือมีความสุขไหมเนี่ยขึ้นกับส่วนที่เป็น soft skill หรือศิลปะในการดำเนินชีวิตนะคะศิลปะต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้างคะ อันที่หนึ่ง interpersonal skill ทักษะในการที่จะ อะไรอะมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่นใช่ไหมหรือ social intelligence นะลักษณะในการแก้ปัญหา การมีความตระหนักรู้หรือ cultural awareness คืออะไรอะ มีความ sensitive กับความต้องการของคนที่ไม่เหมือนกัน อย่ามองหน้าอย่าตอนนี้รู้สึกว่าสายตาตอนนี้รู้สึกเหนื่อยละ เบื่อหรือยังที่เราคุยกับเขาเครียดไปไหมหรือรู้สึกเฮ้ยเพื่อนรู้สึกไม่ค่อยดีกับคำพูดนี้เราก็ต้องรีบปรับนะคะ อันนี้ก็คือการมีความตระหนักรู้รับรู้อารมณ์ รับรู้ว่าถ้าไปอยู่อเมริกาเวลาพูดจาลักษณะนี้แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยู่กับคนไทยพูดแบบนี้ พูดอะไรชัดๆ ตรงไปตรงมาก็ไม่เหมาะสมนะ คะนั่นก็ต้องมี cultural awareness มีลักษณะของความมั่นใจในตัวเอง เด็กที่ถูกเลี้ยงมาไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเอง พ่อแม่ป้อนข้าวหวีผมให้เขาจะมีความมั่นใจไหม ความมั่นใจในตัวเองเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เกิดจากการทำสิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดความมั่นใจว่าเขาทำได้ ไม่ใช่เพราะว่าการตกแต่งภายนอกนะ ว่าฉันแต่งตัวดูดีอันนั้นก็มีส่วนหนึ่งแต่ความมั่นใจลึกๆ ออกมาอย่างนักกีฬาที่เก่งๆ หรือหมอที่เก่งๆเนี่ย ความมั่นใจที่แท้จริงคือเขามีประสบการณ์ทำเยอะมาเยอะเป็นร้อยเป็นพันครั้งทำนี้มาเรื่อยจนเขาแบบ รู้ได้เลยว่าทำได้ นะไม่ใช่แค่ความรู้จอมปลอมว่าอ่านตำรามาไม่ใช่นะคะ บางทีแบบ เล่าให้ฟังเรื่องแบบอย่างโรงพยาบาลเด็กเนี่ยเรา train หมอเด็กมาไม่รู้กี่รุ่นเนี่ยบางทีเขาจะบอกเอ๊ะหมอผ่านโรงพยาบาลเด็กไม่ใช่โรงเรียนแพทย์ไม่ใช่จุฬารามาเนี่ยความรู้ในเรื่องของวิชาการอาจจะสู้ไม่ได้ แต่เราดูเคสเยอะ เราส่งเคสยากๆมาเนี่ยเราดูมันนักต่อนักละนะคะ บางทีอาจจะบอกพูดเป็นฉากๆอธิบายไม่ได้ แต่เรารู้ว่าเราทำได้ เราทำมาเยอะ นะคะงั้นการที่เด็กได้ฝึกเยอะทำเยอะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวนะซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยเขาเรียกว่าเป็นวินัยในตัวเองว่าจะต้อง ฝึกเยอะๆทำเยอะๆนะคะ ถึงจะเกิด self confidence เขาจะต้องมี leadership skill มีทักษะความเป็นผู้นำทำงานเป็นทีม ไม่มีทางหรอกที่เด็กที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเนี้ยถูกยัดเยียดแล้วก็เน้นตัวตนของตัวเองอ่ะฉันต้องเก่งฉันต้องดีกว่าคนอื่นอ่ะคุณจะทำงานเป็นทีมไม่ได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นความสำคัญตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณพ่อแม่ก็จะหล่อหลอมลูกที่ต่างออกไป ทำให้เด็กมีความสมดุลในการพัฒนาทักษะด้านอื่นๆด้วยอย่างที่เราเรียกว่าเป็น multiple intelligence คงจะเคยรู้จักกันเทอมนี้ก็คือของดร. Howard Gardner ที่ Harvard นะคะคนนี้ก็เป็นคนที่บอกว่าเอ้ย IQ ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เขามาสนใจเรื่องนี้ว่าทำไมถึงเขาเองเด็กเรียนเก่งมากเลยนะเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆเลย แต่ว่าเขาก็สังเกตว่าทำไมเพื่อนเขาอะที่สนิทกันเป็นคนผิวดำเนี่ย เรียนไม่เก่งเลยแต่เล่นกีฬาเป็นนักบาสเกตบอลที่เก่งมาก ปรากฏว่าดังไปทั่วอเมริกาแล้วแถมไปถ่ายทำอะไรได้เงินแบบรวยกว่าเขาเยอะมากทั้งที่เรียนสู้เขาไม่ได้เลยนะแล้วก็เลยรู้สึกว่าความเฉลียวฉลาดของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันงั้นคุณต้องค้นพบให้เจอแล้วส่งเสริมเด็กให้ถูกวิธีนะคะ นั้นก็จะเห็นว่า ทักษะเหล่านี้ก็จะต่างไป คราวนี้พอเนี่ยค่ะพอเราส่งเสริมให้เด็กเน้นตัวตนเป็นหลักนะลูกต้องเก่งมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าถ้าเด็กทนไม่ได้ถึงจุดหนึ่งแล้วตึงเกินไปอ่ะพุทธศาสนาบอกว่าให้ใช้ทางสายกลางใช่ไหมคะไม่หย่อนเกินไปแต่ถ้าตึงเกินไปก็ขาดขาดก็แสดงออกจากการที่ต่อต้าน นะเด็กไม่ฟังพ่อแม่ไม่เชื่อพ่อแม่ต่อไปแล้วก็เด็กก็จะเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก disengagement คือไม่เอาละไม่ยุ่งไม่อยากยุ่งนะแล้วก็มีเรื่องของการทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายนะเพราะรู้สึกชีวิตไม่มีความสุขนะแล้วก็เด็กก็จะ ติดกับอะไรก็ได้ที่ทำให้เขา เช่นอาจจะไปหาความรักจากที่อื่นนอกบ้านเพราะขาดความรักหาความเพลิดเพลินจากการติด IT ติดโซเชียลนะเพราะว่าเขาหาไม่ได้จากในครอบครัวนะนี่ก็คือเป็นระบบที่เป็นปัญหามันอยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าธรรมชาติการเรียนรู้เด็กมันก็จะมี เรื่องของสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะเวลาเราสอนเด็กแต่ละครั้งเนี่ยการเรียนรู้ human connection หรือความสัมพันธ์ เป็นสิ่งสำคัญมากนะในการเด็กจะไม่เรียนจากคนที่เขาไม่รัก เขาจะรับมางั้นๆแหละให้มันจบๆไปแต่เขาจะไม่เคยถ้าเราจะปลูกฝังคุณค่าอะไรให้กับเขาเนี่ยคนที่สอนเขาเนี่ยเขาจะต้องไว้วางใจและรักและเคารพ เขาถึงจะเอาไปใช้จริงๆคุณแม่อยากสอนเขา100 อย่างเนี่ยแต่เด็ก ไม่ชอบเราเลยอะ ไม่รักเราเลยอะน้อยใจเราตลอดไม่ไว้ใจอะเพราะว่าอยู่กับพ่อแม่แล้วเครียด เขาจะไม่ทำหรอกค่ะลึกๆนะคะนั้น human connection หรือความรักความสัมพันธ์ ถ้าเราเอาความสัมพันธ์เป็นตัวตั้งนะคะความสุขของครอบครัวเป็นตัวตั้งเนี่ยเดี๋ยวเด็กจะดีเอง นะแต่ต้องไม่หย่อนเกินไปนะคะ ไม่ใช่รักแล้วตามใจคือต้องมันไม่มีโจทย์สำเร็จตายตัวนะคุณแม่ต้องหาความสมดุลในแต่ละครอบครัวเองนะ นั้นบทเรียนบทแรกในชีวิตของเด็กไม่ใช่กอไก่ขอไข่ บทเรียนบทแรกของชีวิตเด็กคือรู้ว่าเขามีความสำคัญ การกระทำเขามีความหมายสำหรับคนที่เขารัก ตัวนี้จะเสริมความเป็น ความเชื่อมั่นในตัวเองของเขา ที่จะกล้าเสี่ยง กล้าลองผิดลองถูก กล้าทำอะไรใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ คนที่จะทำอะไรมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยต้องเป็นคนที่กล้าผิดค่ะ เพราะรู้ว่าเขารู้สึกปลอดภัยที่จะทำอะไรผิด ถ้าเขาทำอย่างเดิมๆไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ไม่ผิดหรอกเขาก็สบายใจเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาอยากจะ ก้าวข้าม comfort zone ของเขาออกไป เป็นคนที่เก่งขึ้นเนี่ย เขาจะต้องมีความเสี่ยง take risk ถ้าเขารู้สึกว่าล้มเหลวไปพ่อแม่ก็ยังรักเขาเหมือนเดิม เขาจะกล้าทำสิ่งใหม่ๆ อันนี้ก็จะไปสู่ Nobel Prize นวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ย เด็กต้องมีความรู้สึกปลอดภัย ถามตัวเองก่อนว่าคุณแม่ทำให้ลูกรู้สึกปลอดภัยไหมคะ ที่จะมีความเป็นเด็กซนๆ หรือเป็นเด็กที่ไม่ได้เรื่องได้ราวในบางครั้งนะถ้าเขาลองสิ่งใหม่ๆ ในบางกรณีเนี่ยในบางบริษัทหรือที่ทำงานหมอเนี่ยก็ต้องบอกเฮ้ยเราต้องมาฉลองความล้มเหลวนะ ถ้าใครทำล้มเหลวเราต้องมาเลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงข้าวเย็น เพราะว่าแสดงว่าคุณกำลังกล้าเสี่ยง กล้าทำอะไรใหม่ๆนะคะแต่คนที่ไม่เคยทำอะไรล้มเหลวเลยแสดงว่า you ทำแต่เรื่องเดิมนะไม่มี growth หรือไม่มีการเติบโตเกิดขึ้น แล้วก็อย่าลืมว่าเด็กเนี่ยสังเกตนะคะทำไมมนุษย์ถึง เก่งมีศักยภาพทำได้หลายอย่าง ในขณะที่ไก่ เกิดมาทำได้อย่างเดียวคือจิกจิกกินใช่ไหมคะจิกข้าวสารทำอะไรได้อย่างเดียว เพราะว่ามนุษย์มีช่วงที่เกิดมาแล้วต้องถูกเลี้ยงดูนานมากกว่าจะช่วยตัวเองได้ สังเกตนะคะสัตว์ไหนเนี่ยช่วง childhood period อะช่วงที่เป็นเด็กยิ่งนานเนี่ยยิ่งฉลาดอย่างกา มันจะมีกาหมอจำสายพันธุ์กาไม่ได้ กานี้เป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก มันสามารถใช้ พวกเราคงเคยเห็นนิทานเรื่องอะไรนะ กาที่มันกินน้ำจากเหยือกได้ โดยการที่เอาก้นกรวดใส่เข้าไปอ่ะที่เราอ่านในนิทานสมัยเด็กๆใช่ไหมคะ ปกติถ้าเป็นสัตว์ทั่วไปน้ำอยู่ก้นเหยือกกินไม่ได้ไหมการจะเอามันจะคีบเอากรวดมาใส่เพราะว่ากามันรู้จักใช้เครื่องมือเหมือนมนุษย์ กาตัวนี้เนี่ย มันมีความสามารถเขามีทดสอบแล้วขึ้น Time Magazine เลยนะ บอกว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดรองจากมนุษย์เลย เพราะว่าโหกว่ามันจะตั้งแต่มันเกิดมานะกว่ามันจะดูแลตัวเองได้ พ่อแม่ต้องประคบประหงมอะนะแสดงว่าช่วงที่เป็นเด็กชายฮูที่กำลังค่อยๆเรียนรู้ต่อแต่ช่วยตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นช่วง ถ้าเป็นบริษัทเขาเรียกว่าเป็น research and development division of a person หมายถึงว่าช่วงเป็นเด็กเนี่ยคือ คือแผนกวิจัยและพัฒนา ถ้าบริษัทไหนให้ความสำคัญกับ แผนกวิจัยและพัฒนาของบริษัทตัวเองเยอะๆเนี่ยเขามีโอกาสจะคิดค้น innovation ถูกไหมถ้าบริษัทไหนเน้นแต่ว่าซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปไม่พัฒนาเลยเนี่ยเหมือนเกิดมาเป็นสัตว์มาชีเป็นไก่เนี่ยเกิดมาไม่ต้องฝึกอย่างอื่นเลยกินอย่างเดียวจิกกินอย่างเดียวคุณก็จะมีศักยภาพน้อยมากนะคะ นั้นด้วยความที่มนุษย์เนี่ย มันมีประโยชน์ของมันค่ะการเป็นเด็กอะ ทำให้เด็กได้ทดลองได้เรียนรู้ได้เติบโตเพราะฉะนั้นปล่อยให้เขาเป็นเด็กเถอะค่ะ ให้เขาได้ลองผิดลองถูกรู้จักตัวเองมีความกล้ามีทักษะหลายๆด้านสุดท้ายเขาก็จะได้ค้นพบแต่ถ้าคุณแม่เร่งรัดเขามากเลยเขาต้องเป็นนักวิชาการ เนาะอย่างเดียวเลยปิดประตูทางอื่นไม่เอาหรือต้องเป็นทุกอย่างเลย เป็นนักดนตรีเป็นอะไรอะไรแม่หาคิดค้นให้หมดแล้วเป็นความคิดสำเร็จรูปเป็นชีวิตสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเด็กก็จะเสียโอกาสนั้นไปนะคะ ปล่อยให้เป็นเด็กนะ อันถัดไปก็คือธรรมชาติการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยจะต้องเน้นเรื่องของความหลากหลาย เราไม่เน้นเรื่องของการที่เขาเรียกว่า conformity หรือว่าทำตามที่คนอื่นบอกครูสั่งมาว่าต้องเรียนวิชานี้เรียนอย่างนี้เรียนภาษาไทยตามนี้ตามนี้แต่ว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กก็เหมือนที่บอกไปว่ามันมี multiple intelligence ก็คือว่าความฉลาดไม่เหมือนกันเราต้องส่งเสริมเด็กนะคะ เหมือนฝรั่งก็จะเน้นว่าถมเนินไม่ถมบ่อ เช่นเราอ่อนภาษาอังกฤษแต่เราเก่งเลขเงี้ย ฝรั่งก็เอาไปเรียนเลขให้สนุกไปเลยหนูสนุกใช่ไหมล่ะภาษาอังกฤษอ่อนก็ช่างมันคนเราขอให้เก่งสักอย่างหนึ่งก่อนเขาจะมีความภูมิใจในตัวเองพอเขาภูมิใจปุ๊บเขาจะรู้เอ้ยฉันทำได้สิฉันขนาดนี้ละเก่งเลขยังเก่งขนาดนี้เลยเดี๋ยวอังกฤษไปตั้งใจเรียนนี่ก็ทำได้แต่พอกลายเป็นว่าพอเราอ่อนวิชานี้กลับไปเรียนพิเศษติวด้านนี้กลายเป็นว่าเด็กก็เลยไม่มี self-esteem เลยอะไม่มีความเชื่อมั่นเพราะรู้สึกอันนี้ก็ไม่เก่งเท่าไหร่อันนี้ก็แย่เลยเป็นการที่โฟกัสในสิ่งที่เป็นจุดบกพร่องเขานะคะ สุดท้ายก็คือว่าการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมันเป็นลักษณะของไม่ใช่เป็นเส้นตรงคือโตขึ้นจะต้องเก่งเท่านี้แต่จะมีการก้าวกระโดดค่ะ นะคะเขาบอกทฤษฎีของพัฒนาคนเนี่ยมีทฤษฎีน้ำกับทฤษฎีไฟนะ ทฤษฎีน้ำเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมคะน้ำค่อยๆไหลลงมาจากน้ำตกแล้วก็เป็นร่องน้ำเป็นแม่น้ำเป็นลงทะเลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของค่อยๆเป็นไปหรือน้ำหยดลงหินทุกวันอะไรเงี้ย ก็เกิดอะไรเกิดขึ้นเพราะค่อยๆเกิด แต่ถ้าเป็นทฤษฎีไฟเนี่ยมันเหมือนระเบิดภูเขาไฟอะนะหรือสึนามิระเบิดภูเขาไฟปุ๊บก็เปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยอาจจะที่เคยเป็นพื้นดินก็กลายเป็นท้องน้ำที่เคยเกิดอย่างนี้ก็กลายเป็นอย่างนี้นั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของคนเรามีได้สองส่วนคือหนึ่งค่อยเป็นค่อยไปจากสิ่งแวดล้อมอันที่สองมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กประทับใจ นะมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาเลยลองย้อนกลับไปชีวิตตัวเราสิคะว่ามันมีเหตุการณ์ไหมที่อยู่ๆใครคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วเปลี่ยนชีวิตเราไปเลย อยู่ที่ถ้าไม่มีคนคนนี้เนี่ย ชีวิตเราอาจจะไม่เป็นอย่างนี้เลยนะ มีไหมคะมีใช่ไหมคะหรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างซึ่งถ้าเราไม่ไปตรงนี้วันนี้ไม่เจอคนนี้เนี่ยชีวิตเราจะไม่มาอย่างนี้ อันนี้คือทฤษฎีของไฟ และคนเราถ้าจะเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแง่บวกแง่ลบนะคะ คนเราถ้าตัดสินใจจะเปลี่ยนแบบชนิดว่าเปลี่ยนแบบยูเทิร์นเลยนะ เปลี่ยนทิศไปเลยเนี่ย มักจะเกิดจากความประทับใจทั้งนั้น เหมือนเราเลือกมาเรียนอันเนี้ย เรามาเรียนหมอเด็กเพราะอะไร โอ้โห เราประทับใจอาจารย์ ดูแลเด็กดีมาก พูดจากับคนไข้ดีมาก เราอยากมาเรียน แต่เราไม่ไปเรียนอีกสาขานึง โอ้โห พวกหมอสาขานี้ อีโก้สูงจริงๆ อะไรเงี้ย สมมตินะคะ สมมติไม่ได้ว่ากระทบใคร แต่รู้สึกว่าบรรยากาศมันต่างกันมาก เราประทับใจในอาจารย์คนนี้ รุ่นพี่คนนี้ ทำให้เราอยากมาเรียนนะคะ หรือตอนที่แบบ สมัยเด็กๆเนี้ย หมอก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรมาก แต่มาเจอคุณน้าคนนึงซึ่งเขามาอาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ย โอ้เราตอนเขาย้ายออกไปนะ เขามาอยู่กับเราแล้วเขาสอบเอ็นที่กรุงเทพเนี่ย เข้าไปในห้องเขาเนี่ย ปรากฏเขามีกล่องลังประมาณนี้นะคะ ใหญ่ลังประมาณนี้ เปิดเข้าไปดูเนี่ยเป็นกระดาษ A4 เนาะ กระดาษ A4 เนี่ย ทุกแผ่นเนี่ยแพ็คกันเนี่ยเต็มไปด้วยทดเลขค่ะ ทดเลขทำแบบฝึกหัดเต็มที่เขาสะสมไว้ ตลอดกี่ปีที่เขามาอาศัยบ้านเราอยู่เนี่ย เขาตั้งใจเรียนมาก โดยไม่บอกใครนะ จำได้ว่าคุณน้าคนนี้เวลากลับจาก ตอนนั้นก็เด็กๆด้วยกันนะ กลับจากเรียนมาปุ๊บ 4 โมงเย็นเขาจะอาบน้ำแล้วขึ้นห้อง แล้วไม่เห็นหน้าเขาอีกเลย ยกเว้นมากินข้าว <laughs> เขาทำอย่างเงี้ยอยู่ 2-3 ปีอ่ะ แต่เราไม่เคยเห็นเลยว่าเขาทำอะไรยังไง จนกระทั่งเราไปรื้อไปห้องเขาอะ เห็นแบบลังขนาดนี้เราเห็น โอ้โห เฮ้ยนี่เขาทำขนาดนี้เลยเหรอกับชีวิตเขาอะ แล้วเราทำอะไรอยู่ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วล่ะ เราคงจะเป็นแบบทำตัวเกิดมาทำไมใช้ชีวิตไร้สาระแบบนี้ มันก็เกิดความเหมือนแรงที่ทำให้เรารู้สึกลุกขึ้นมาฮึดสู้ว่าเอ้ยเราก็ไม่อยากให้ แม่เราก็ใช้ชีวิตลำบากเนาะ เราไม่อยากให้แม่เราลำบากแบบนี้ก็ต้องตั้งใจเรียน แล้วก็มีตัวอย่างที่ดีอย่างนี้นะคะ นั้นอันนี้ก็คือว่าจะเห็นว่ามันจะมีการก้าวกระโดดเป็นระยะระยะ แต่ว่าคุณแม่จะให้อิทธิพลในเชิงบวกหรือเชิงลบกับลูกนะคะ ที่มีผล ถ้าคุณแม่ทำจนกระทั่งลูกรู้สึกเจ็บแค้น <laughs> เจ็บแค้นบอกไม่เอาอีกแล้ว ฉันจะเกลียดการเรียนมาก มันทุกข์ทรมานจิตใจเหลือเกินเงี้ย เด็กเกิดอารมณ์ สิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นในการที่ทำอะไรเนี่ยก็คือ ความปรารถนาที่จะแสวงหาความสุขนะ คนเราทำอะไรทุกอย่างด้วยแรงผลักดันอันนี้ค่ะนะ emotional power มีพลังสำคัญมาก ทุกคนอยากมีความสุข ถ้าเราให้เขาได้เห็นได้ว่า ทำอย่างนี้นะ แล้วอนาคตเขาเนี่ยก็จะแบบ มีได้สิ่งที่ดีกว่า อย่างมีความสุข เขาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้สำหรับให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจธรรมชาติของเด็กได้ดีขึ้น และจะได้ตอบสนองเขาได้อย่างเหมาะสมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ